ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ กับผมทนงชัย ธนงศักดิ์ ได้เดินทางมาฮอดวัดดงเรือง วัดโพธิ์ศรีสำราญครับ พี่น้องเบิ่งว่า บัดนี้ผมเลยเห็นทิวทัศน์ของวัดโพธิ์ศรีสำราญนะพี่ ครับพ่อแม่ ยังงาม ยังพัฒนาบ่ทันได้ถึงเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นยังขาดทุนทรัพย์อยู่หลายอยู่ วัดดงเรืองเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์อยู่ดี แต่ว่าก็บ้านใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าพระอาจารย์ผู้บริหารอยู่นี่เพิ่นก็ขาดทุนทรัพย์ครับ เดี๋ยวนี้พระอาจารย์คุยกับผมเนาะครับ ก็ขอร้องกับผมทนงชัยบอกว่า ให้เว้าลงคลิปให้แหน่ ว่าพระอาจารย์อยากได้โลงเย็นครับ มาไว้วัด เพื่อว่าถ้ามีผู้สูญเสียแล้ว เพิ่นก็สิได้เอาใส่โลงศพนะครับ หรือว่าใส่ไว้จั่งซี้แหมครับ แล้วก็ทำฌาปนกิจจั่งซี้แหม เพิ่นเลยขาดโลงเย็นอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ถ้ามีผู้มีใจบุญศรัทธา อยากบริจาค อยากทำบุญให้แก่เพื่อนมนุษย์นะครับ วัดโพธิ์ศรีสำราญ บ้านดงเรือง ตำบลเม็กใหญ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี บ่ทันมีโลงเย็นครับ พ่อแม่ เว้าง่ายๆ พระอาจารย์เพิ่นต้องอยากได้ผู้มาบริจาคโลงเย็นให้เพิ่น ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธา อยากทำบุญ เป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงอยู่เดะตัวนี้ครับ ให้เดินทางมาวัดดงเรือง มาคุยกับเพิ่นเด้อครับ เด้อครับ มาซอยเพิ่นก็ได้เนาะครับ เป็นบุญกุศลหลายเนาะครับ ให้มาหาเพิ่นเด้อครับ เด้อ <coughs> ครับ คันเพิ่นได้โลงเย็นแล้ว ต่อไปก็สิ ผู้ที่บริจาคโลงศพก็สิบริจาคเข้ามา บริจาคเข้ามาก็เก็บไว้วัดนำเพิ่นนี่ล่ะ เอาไว้ใช้ถ้ามีผู้วายชนม์ บ่ว่าสิเป็นคนมี คนบ่มี คนผู้ทุกข์ผู้ยากก็ได้ใช้นำกันเบิดแหมครับ เป็นบุญกุศลอันมากมายมหาศาลที่ผมว่า ครับ คลิปนี้ถ้าได้ฮู้จักแล้วก็มาหาเพิ่นเด้อครับเด้อ ติดต่อเพิ่นโดยตรง วัดโพธิ์ศรีสำราญ บ้านดงเรือง ตำบลเม็กใหญ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ ครับ ครับ แค่นี้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ผมทนงชัยก็ขอลาเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ